Cs4 จะเป็น session กลางคอร์สของการพบกันจะเป็นครั้งที่ 3 ของการพบกันระหว่างโค้ชกับศิษย์นะคะ เป็นยังไงคะพี่เมื่อครั้งที่แล้วที่อาทิตย์ที่แล้วที่พี่ลองไปทำตามในสิ่งที่เราได้ตกลงกันแล้วการทำของพี่ทั้งการออกกำลังกายและการทานอาหารเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้นำฟังหน่อยค่ะ เรียบร้อยมากค่ะโค้ช คราวที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยโค้ชแนะนำให้พี่อะ ทานอาหารเริ่มจาก2มื้อก่อนยังไม่ต้อง fasting เต็มๆแล้วก็ออกกำลังกายให้ประมาณ1ชั่วโมงต่อวันยังไม่ต้องเยอะมากซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ได้ทำทุกวันแล้วก็ปรากฏว่าดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นอะไรที่ไม่รู้สึกลำบากใจมากพี่ยังคิดเลยว่าถ้าพี่ต้องทำ3ชั่วโมงเนี่ยพี่จะแย่มากๆเลยแล้วก็พี่ก็ลองที่จะลดอาหารลงแล้วก็ทานเป็น2มื้อต่อวันทุกวันในขณะที่ทุกวันนั้นน่ะพี่ก็ได้ออกกำลังกายด้วยซึ่งในเรื่องของการทานอาหาร2มื้อต่อวันเนี่ยก็ดีมากค่ะแล้วก็เวลาหิวในช่วงเย็นๆก็พี่ก็ทำตามแบบที่โค้ชพูดเลยว่าทานน้ำหรือว่าหาอะไรรองท้องให้มันแบบเป็นโปรตีนเน้นๆหน่อยก่อนที่เราจะหยุดทานมื้อต่อไปพี่ก็คือในมื้อที่2อ่ะพี่ก็จะทานบางวันพี่รู้ว่าพี่หิวพี่ก็จะทานไข่ค่ะโค้ช ดีมากค่ะพี่ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการทำแผนเล็กๆของเราในอาทิตย์ที่แล้วนะคะแล้วก็ในการพบกันครั้งนี้เนี่ยพี่มีอะไรที่อยากจะสอบถามนำเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าเรามีประเด็นอะไรที่จะคุยกันหรือเล่าอะไรให้นำฟังไหมคะ มีค่ะโค้ชในส่วนของอาหารเนี่ยพี่เริ่มสนใจที่จะทานอาหารที่เป็นอาหารคลีนและเป็นอาหารที่ไร้น้ำมัน พี่ คิดว่าพี่จะงดของทอดดูแล้วก็การที่จะงดของทอดหรือไร้น้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่ลดไขมันลงเนี่ยพี่ยังคงทาน2มื้อต่อวันได้เหมือนเดิมไหมคะตรงนี้พี่รู้สึกสงสัยมากว่ามันจะทำให้พี่หิวหรือทำให้พี่เป็นอะไรไหมหรือทำไม่สำเร็จไหมในการทาน2มื้อต่อวัน ถ้าเราลดของทอดดูนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้พี่หิวเลยเพราะว่าของทอดเนี่ยคือน้ำมันคือไขมันและไม่ใช่เป็นไขมันดีด้วยเป็นไขมันในส่วนเกินที่ร่างกายเนี่ยไม่ได้ต้องการเป็นน้ำมันไม่ดีด้วยนะคะ แนะนำว่าถ้าพี่จะลดของทอดลงนะคะให้พี่ทานอาหารโปรตีนที่เป็นโปรตีนจากพืชเป็นอาจจะ plant-based หรือว่าเป็นโปรตีนจากผักใบเขียวในงานวิจัยเดี๋ยวนี้ผักใบเขียวเนี่ยก็มีโปรตีนและถ้าพี่คิดว่า ไม่อิ่มพี่ก็ทานโปรตีนที่เป็น shake โปรตีนที่เป็นเวย์โปรตีนได้เลยนะคะลองดูค่ะการทำแบบนี้มันจะทำให้พี่อิ่มท้องอยู่ท้องแล้วก็ยิ่งพี่ลดของทอดลงนะสุดๆเลยค่ะมันจะทำให้พี่สุขภาพดีขึ้นพี่ลองดูเลยค่ะแนวคิดนี้ของพี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะนำสนับสนุนแล้วแนะนำค่ะ ขอบคุณค่ะโค้ชพี่รู้สึกดีใจมากเลยที่เวลาพี่ ถามอะไรไปเนี่ยโค้ชก็จะให้คำตอบแบบในสิ่งที่พี่ต้องการเลยเหมือนมันเป็นไปในแนวทางเดียวกันเลยค่ะโค้ชคิดไม่ผิดเลยค่ะที่พี่เนี่ยได้เลือกที่จะมาคุยกับโค้ช น้ำขอบคุณมากค่ะพี่คะงั้นพี่คะนำรบกวนพี่ช่วยประเมินนำให้นำฟังหน่อยได้ไหมคะว่าการโค้ชของนำเนี่ยเป็นยังไงบ้างการ ได้รับคำแนะนำจากนำเนี่ยพี่เป็นยังไงบ้างพี่รู้สึกยังไงบ้างอยากให้พี่ช่วยประเมินนำให้ฟังหน่อยค่ะ ได้ค่ะโค้ชพี่มองว่านะคะโค้ชนำเป็นอะไรที่สามารถให้คำตอบแล้วก็แนะนำในสิ่งที่พี่อยากจะไปและอยากจะทำให้พี่เนี่ยสามารถทำต่อก้าวต่อได้แบบไม่ก้าวกระโดดแบบไปทีละก้าวสองก้าวแล้วพี่มั่นใจมากเลยค่ะเพราะว่าการที่โค้ชแนะนำให้พี่ทำแบบนี้พี่ทำแล้วมันประสบความสำเร็จจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ทำได้ทำให้พี่มั่นใจ พี่รู้สึกว่าโค้ชน่ะแนะนำดีมากๆเลยแล้วก็โค้ชให้กำลังใจดีมากเลยค่ะ โหยขอบคุณพี่มากเลยค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะประเด็นขอฝากเรื่องกลับบ้านนะคะวันนี้เนาะเหมือนเดิมค่ะประเด็นแรกคือพี่ยังคงรักษาการทานอาหาร2มื้อต่อวันให้เป็นเหมือนเดิมเอาไว้ซึ่งนี่คือเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะคะและประเด็นที่2คือ การออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายของพี่นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่พี่สามารถทำได้ทุกวันพี่รักษาตรงนี้ไว้นะคะถ้าพี่ทำแบบนี้ได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆทุกวัน จากวันเป็นอาทิตย์จากอาทิตย์เป็นเดือนสุขภาพพี่ดีขึ้นแน่นอนค่ะเป้าหมายระยะยาวของพี่1ปีเนี่ยสุขภาพพี่จะดีขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องการทานอาหารที่เป็นอาหารคลีนนะคะเริ่มแรกวันนี้พี่ลองลดของทอดลดของมันนะคะแล้วก็นำเพิ่มขออนุญาตแนะนำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะลองค่อยๆลองลดของหวานดูด้วยนะคะลองลดสิ่งนี้แล้วถ้าหิวก็ทานเป็นโปรตีนเชคเลยค่ะหรือเป็นโปรตีนเป็นช้อนๆทานไปเลยค่ะแบบนั้นนะคะซึ่งจะทำให้พี่อยู่ท้องมากและพี่ก็จะได้สิ่งที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะพี่ลองเอาประเด็นพวกนี้กลับบ้านแล้วก็ลองไปปฏิบัติดูนะคะเดี๋ยวเวลาที่เราเจอกันครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราทำในสิ่งนี้ที่เราได้รับข้อมูลไปเนี่ยกันได้ดีแค่ไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไปลองทำดูพี่ยังคงถือว่าพี่จะทำต่อเนื่องทุกวันนะคะทั้งอาหารและการออกกำลังกายและตอนนี้พี่จะเพิ่มด้วยการเลือกอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายเพิ่มนะคะขอบคุณโค้ชมากค่ะแล้วเราเจอกันนะคะ ค่ะแล้วเราเจอกันนะคะพี่ครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ